สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องรวย Channel สำหรับในคลิปนี้ครับจะเป็นสูตรเทียบชนปักหลักหน่วยล่างที่ สี่ สูตรนะครับ ทั้ง สี่ สูตรนี้เป็นสูตรเดินดีที่ผมจะนำมาเทียบชนให้ดูกันสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่นะครับก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถิติ ในงวดที่ผ่านมาครับ นำสี่สูตร ปักหลักหน่วยล่าง นะครับระยะยาวนำมาเทียบชนกัน ชนเด่นที่ สี่เก้าศูนย์ นะครับนี่จะเป็นตัวอย่างที่ทำได้ครับในงวดที่ผ่านมาผลออก สองศูนย์ นะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลนะสรุปหน่วยแรกงวดที่แล้วครับที่ นำ ห้าสูตร ปากหลักหน่วยแรกนะระยะยาวมาเทียบกันนะครับชนเด่นที่ สองกับเก้าครับชนห้าศูนย์งวดที่แล้วนะครับ ก็มี เอฟ ซี นะที่ตามอยู่นะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาเทียบให้ดูนะสำหรับ เอฟ ซี ที่ ถามกันเข้ามานะสำหรับสูตร เทียบชนหน่วยล่างนะครับ ก็อันนี้จะเป็นข้อมูลงวดที่แล้วนะครับ ไม่มาหน่วยล่างครับ ออกสองศูนย์นะครับ งวดที่ผ่านมา ชนดินสองกับเก้าชนที่ห้าศูนย์นี่คือตัวรองครับพลาดครับ ซึ่งเข้าตัวดินเนาะเข้าแค่ตัวดินเข้าไปที่หลักสิบแรกครับออกสองศูนย์นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะงวดที่ออกแปดเจ็ดในงวดนั้นชนห้าศูนย์ได้เลขเจ็ดตัวเดียว ในงวดนั้นเข้าที่หลักหน่วยครับเต็มๆนะงวดที่ออกแปดเจ็ดในงวดนั้นชนเจ็ดตัวเดียวนะครับ ออกแปดเจ็ดนะครับ ซึ่งถ้าย้อนไปอีกงวดก่อน งวดนั้นงวดที่ออกศูนย์หกนะครับงวดที่ออกศูนย์หกงวดนั้นได้ตัวเดียวชนห้าศูนย์เหมือนกันนะครับศูนย์ได้ศูนย์งวดนั้น ไม่มาหลักหน่วยเต็มไปที่หลักสิบแรกงวดนั้นนะครับงวดที่ออกศูนย์หกนะครับ ซึ่งในสามงวดแรกที่ผ่านมาครับ สูตรเทียบชนหลักหน่วยครับมันเข้าตัวดินนะครับ เข้าตัวดินมาสามงวดนะครับ แต่ที่ปากหลักก็จะมีอยู่งวดเดียวงวดที่ออกแปดเจ็ดนะครับปากหลักหน่วยครับ ซึ่งในคลิปนี้ครับผมก็จะนำมาเทียบชนให้ดูกันนะสำหรับ เอฟ ซี ที่ตามอยู่นะครับ สูตรที่ผมจะนำมาเทียบให้ดูในคลิปนี้จะมี สี่สูตรนะที่ยังเดินอยู่นะจะมีสี่สูตรนะครับ ปากหลักหน่วยล่างครับ ซึ่งสี่สูตรในนี้นะจะมีแบบหกตัว กับแบบห้าตัวดินหน่วยล่างครับแบบ หกตัวนะสูตรหกตัวหน่วยล่างจะมีสามสูตรนี้นะครับที่ยังเดินดีนะก็มีเคยหลุดนะก็กลับมาเดินต่อนะครับ คลิปนี้จะเป็นสูตรเทียบชนหน่วยล่างครับ ใครตามอยู่มาดูกันครับ ก่อนจะไปเทียบชนเรามาดูสถิติแต่ละสูตรกันก่อนครับ มาเริ่มกันที่สูตร A สูตรนี้ครับเด่นหน่วยล่างแบบหกตัวครับ สถิติสูตรนี้ครับเป็นสูตรเดินดี ซึ่งเคยหลุดหลุดไปงวดเดียวครับงวดในงวดที่ออกแปดห้าศูนย์นี้หลุดก็กลับมาเดินต่อ สูตรนี้กลับมาเดินเดินต่อสามงวดติดเลยครับ งวด ที่ออกศูนย์หกก็เข้าที่หลักหน่วยครับงวดที่ออกแปดเจ็ดก็มาที่หลักหน่วยครับงวดที่ สามที่ผ่านมา ออกสองศูนย์ก็ยังติดมาที่หลักหน่วยครับ สูตรที่ใช้เลขเด่นหกตัวครับ เป็นสูตรเดิมที่ยังเดินดีอยู่นะกลับมาเดินต่อได้สามงวดครับ สำหรับในงวดนี้ครับสูตร สูตรที่หนึ่งงวดนี้ครับ สูตรที่หนึ่ง เป็นสูตร A ครับ ในงวดนี้ เด่นสาม สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ครับ งวดนี้ได้เลขตัวเดิมครับสาม สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์นะครับ ต่อมาครับสูตรที่ สูตรที่สองจะเป็นแบบหกตัวครับสถิติงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินคืองวดที่ออกสี่สอง นะครับอันนี้คือ สูตรหกตัวดินหน่วยล่างนะระยะยาวครับ หลุดในงวดที่ออกยี่สิบงวดที่ยี่สิบสามศูนย์หลุดนะหลุดไปที่หลักสิบแรกครับออกศูนย์หกนะครับในงวดนั้นชนศูนย์ตัวเดียวนะก็กลับมาเดินต่อสองงวดติดนะครับ งวดที่ออกสองศูนย์ก็เข้าหลักหน่วย เนาะศูนย์มาหลักหน่วยครับ วันนี้ก็เป็นงวดที่ยี่สิบหกนะสถิติงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบหก ในงวดนี้ครับเด่นที่ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด ทำได้ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ดนะครับดินหน่วยล่าง สูตรต่อมาครับสูตรที่สามเป็นสูตร C อันนี้อันนี้จะเป็นแบบหกตัวครับสูตรนี้ยังไม่หลุดเลยนะงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินจะเป็นงวดที่ออกสองแปดนะครับ ก็เป็นสูตรที่ยังเดินนี้อยู่นะครับ งวดที่ผ่านมาครับสูตรนี้ได้เก้า ศูนย์ สอง สี่ ห้า หกออกสอง ศูนย์ เลขที่มาหลักหน่วยล่างคือเลขศูนย์ครับ สำหรับงวดนี้ครับสูตร C เด่นที่ สาม สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ วันนี้ทำได้ สาม สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ ดินหน่วยล่างครับ ต่อมาครับสูตรที่ สี่ คือสูตร D อันนี้จะเป็นแบบห้าตัวครับ สูตรนี้เคยหลุด นะสูตรห้าตัวครับงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินคืองวดที่ออกหกศูนย์นะครับ สูตรนี้เข้ามาต่อเนื่องถึงงวดที่ออกสามสิบสองครับ ก็หลุดไปงวดเดียวครับงวดที่ออกสามหกเป็นงวดที่ศูนย์ สูตรนี้หลุดนะครับก็กลับมาเดินต่อได้สี่งวดติดเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาศูนย์ได้เก้าศูนย์สองสี่แปดออกสองศูนย์ครับ เลขที่มาหน่วยล่างคือเลขศูนย์นะครับ สูตรนี้ห้าตัวครับดินหน่วยล่างนะครับกลับมาเดินต่อได้สี่งวดติดนะครับ ในงวดนี้ครับสูตรอันนี้ทำได้หนึ่ง สอง สี่ หก ศูนย์ ในงวดนี้เลขดินหน่วยล่างนะสำหรับสูตรนี้ห้าตัวครับดินหนึ่ง สอง สี่ หก ศูนย์นะครับ เลขไหนที่เราคิดว่าติดดับตัดออกไปได้นะครับ สูตรนี้นะครับปักหลักหน่วยล่างนะครับอันนี้จะเป็นแบบห้าตัวเราก็จะมาเทียบกันกับอีกสามสูตรแบบหกตัว สูตรได้เอาแบบหกตัวมีสามสูตรจะมาเทียบกับสูตรห้าตัว มาลองเทียบชนกันครับงวดนี้เลขไหนชนกัน มากสุด เลขนั้นจะเป็นตัวเด่นนะครับ ตัวแรกงวดนี้ครับคือเลขสามงวดนี้ชนกันที่สองสูตรนะครับ สูตร ที่หลุดงวดที่แล้วครับ สูตรหกตัวสูตรนี้หลุดไปครับงวดเดียวเนาะหลังจากที่เข้ามาต่อเนื่องครับสูตรหกตัว สูตรนี้ครับ เป็นสูตรที่เข้าดีนะครับก็หลุดไปงวดที่ผ่านมา ออกสองศูนย์นั้นหลุดนะครับ ไปที่หลักสิบงวดที่แล้วห้าสูตรชนเลขสองกับเลขเก้าครับ สองกับเก้างวดที่แล้วชนห้าสูตรดินเวลาไม่มาครับพลาดไป มาที่หลักสิบนะครับก็ยังติดมาตัวดินนะครับ วันนี้ได้ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ วันนี้ได้เก้า ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งสองถ้าเรานำสูตรนี้ มาเทียบนะกับสี่สูตรที่เดินดีนะครับ วันนี้เลขสามชนสองสูตรนะครับ เลขสี่งวดนี้ครับชนที่สองสูตรชนสามสูตรนะครับ เลขห้างวดนี้ชนสองสูตร นะครับ ห้างวดนี้ชนสองสูตร ไม่นับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ไม่นับ เลขแปดงวดนี้ครับชนสองสูตร เลขเก้างวดนี้ ชนสองสูตร เลขศูนย์ งวดนี้ ชนที่หนึ่ง สองชนสามชนสี่ สูตรที่หลุดงวดนี้ได้ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งสองมีเลขศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ศูนย์งวดนี้ชนสี่สูตร นะครับ สี่สูตรนี้นะครับ ยังชนอยู่นะครับ นั่นคือเลขศูนย์ชนกันที่สี่สูตรเลขศูนย์เป็นเลขตัวเดิมครับ ส่วนเลขหนึ่งงวดนี้ครับชนกันที่สองสูตร นะครับ เลขสองงวดนี้ชนสองสูตร หก หนึ่งสองสามหกมีสามสูตรนะครับ เลขเจ็ดในงวดนี้ มีสูตรสูตรเดียว เจ็ดไม่ชน นะครับ ในงวดนี้ครับหลักหน่วยแรกนะตัวที่เด่นสุดคือเลขศูนย์ครับเป็นเลขตัวเดิมนะครับ ได้เลขตัวเดิมงวดนี้คือเลขศูนย์ครับชนกันที่สี่สูตรนะครับ สูตร E คือสูตรที่หลุดไปงวดที่แล้วนะครับวันนี้ได้ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองก็มีเลขศูนย์ติดอยู่ใน สูตร E นะครับ ส่วนตัวรองคือสี่กับหกนะครับ สี่กับหกเป็นเลขตัวรองนะครับ ถ้าสูตรนี้กลับมาเดินต่อ น่าจะเป็นสองเลขนี้ครับศูนย์กับหก งวดนี้นะถ้าสูตรนี้กลับมาเดินต่อนี่คือสูตรที่หลุดงวดที่แล้วนะงวดใหม่ได้ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะครับนี่คือสูตรเทียบชนหน่วยแรกงวดนี้ครับเด่นตัวเดียวที่ได้คือเลขศูนย์ นะครับ ส่วนเลขตัวรอง คือหก นะครับ หกกับสี่ตัวรองนะครับ เลขศูนย์วันนี้ชนสี่สูตรนะครับส่วนเลขหกกับเลขสี่ ชนกันที่สามสูตร นะครับ วันนี้ครับกลุ่มเลข เด่นล่าง มันรวมกัน มีศูนย์ หก สี่ นะครับ ก็เด่นที่ศูนย์ หก สี่ นี่คือ แนวทางนะครับ เด่นล่างวันนี้ สำหรับคลิปนี้ฝ่ายเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบคลิปหน้าสวัสดีครับ